สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพิจิก Scorpio ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ไพ่ที่ได้ The Moon สองไม้เท้า 8 ดาบ The Empress The Sun 7 ถ้วย Wheel of Fortune 3 ดาบ 6 ถ้วย 1 ถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีอารมณ์เพ้อฝันฟุ้งซ่าน หรืออาจจะมีจินตนาการค่อนข้างจะสูงส่ง หรืออาจจะเป็นคนที่ช่วงนี้ แต่งตัวดูแบบ น่ารัก หรืออาจจะดูแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูแบบ อ่อนหวาน แต่ถ้าดู การแต่งตัวเป็นผู้ชายก็จะเป็นลักษณะแบบ คลาสสิกหรือออกวินเทจ แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำอะไรช้าๆ ไม่รีบ อาจจะมีการวางแผนหรือมองอะไรไกลๆเอาไว้ อาจจะ มีช่วงที่น้ำหนักขึ้นด้วย หรือเป็นช่วงที่พักผ่อน อาจจะแบบทำอะไรแบบ slow life ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบไม่ร้อน ไม่อยากจะเจอปัญหา ไม่อยากแก้ปัญหาในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ทำอะไรก็ ค่อนข้างที่จะกำลังดีอยู่แล้ว การเรียนการศึกษา ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆ สบายๆ วางแผนอนาคตไว้แล้ว อาจจะคิดในใจว่าอาจจะไปเรียน ต่อยังที่ไกลๆ หรืออาจจะไป ทำงานอยู่ที่ไกลๆ หรืออาจจะมีแผนอะไรที่วางเอาไว้แล้วว่าจะทำอะไรต่อ หรืออาจจะ มีการเลื่อนชั้นก็อาจจะแบบคิดหาอยู่ว่าจะเลือกหน่วยกิต หรือเลือกสาขาวิชาอะไรเพิ่มเติมที่ทำให้คะแนนเพิ่ม อาจจะไม่เลือกอะไรที่ค่อนข้างยาก หรือเลือกแล้วแบบแค่พอผ่าน หรือแค่แบบกระท่อนกระแท่นได้เกรดแค่ ผ่าน ก็คืออาจจะพยายามให้ได้คะแนนเยอะขึ้นหรือเกรดที่สูงขึ้น แล้วก็เรียนแบบสบายๆที่บ้านก็สนับสนุนด้วย คือไม่ขัดแย้งกับใคร สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะ เรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันหรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ภาษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยี หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพอ้อมๆ หรืออาจจะเป็น นิเทศศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะเป็นอะไรแบบ ดูบุคลิกลักษณะแล้วค่อนข้างที่จะแต่งตัวดูคลาสสิก หรืออาจจะเป็นแบบฟอร์ม หรือใส่ฟอร์มที่ทางห้างร้านบริษัท หรือโรงงาน กำหนดเอาไว้ หรืออาจจะเป็นแพลตฟอร์มชุดฟอร์มที่ หน่วยงานองค์กรกำหนด ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นงาน ออฟฟิศ หรืออาจจะเป็นงานสบายๆเรื่อยๆ ถึงแม้จะออกไปข้างนอกก็ อาจจะเป็นงานตรวจตางานตรวจเช็ค หรืออาจจะมีขั้นตอนอะไรที่เขากำหนดไว้แล้วไปคอยตรวจตราหรือเช็คดู แล้วก็อาจจะเป็น งานที่ค่อนข้างจะแบบ บางทีก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เอาพอรอดไปก่อน หรือเจอปัญหาหน้างานก็แก้ไขกันหน้างาน การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักสถิติ นักเก็บข้อมูล นักวิเคราะห์ นักแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นนักไอที นักทางเทคนิค ช่างเทคนิค หรืออาจจะเป็น พริตตี้ MC VJ DJ ที่แบบว่าอยู่อีเวนต์เล็กๆ หรืออีเวนต์ที่แบบว่าเกี่ยวกับพวก ของที่ เป็นสินค้าประเภทพวกวัสดุอะไหล่ หรืออาจจะเป็น นักโภชนาการ หรืออาจจะเป็น นักให้คำปรึกษาหรือชี้แนะแนะนำ ทางด้านโภชนาการ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเทคนิคการออกกำลังกายการฟิตหุ่น หรืออาจจะเป็น นักภาษาศาสตร์ หรือนักสังคมศาสตร์ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านแตกต่างทางวัฒนธรรมภาษา อาจจะเป็นนักแปลก็ได้ หรือนัก ร้อยเรียงภาษา เรียบเรียงภาษา การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรับประจำ เป็นเงินประจำ เป็นรายได้ประจำ ก็บางทีอาจจะเพียงพอกับการใช้จ่ายบ้าง บางทีก็อาจจะไม่เพียงพอ เป็นคนที่เห็นของสวยงาม หรืออะไรที่ ถูกอกถูกใจ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ราคาสูง หรืออาจจะเป็นของที่ชิ้นใหญ่ ก็อาจจะจ่ายหนักโดยไม่คิด หรืออาจจะคิดวางแผนซื้อมานานแล้วเก็บเงินซื้อ แต่ก็ทำให้ ไม่มีเงินเก็บ ควรจะวางแผนการเก็บเงิน วางแผนการใช้จ่าย ควรจะซื้อเฉพาะของที่จำเป็น ส่วนโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน บางทีทำอะไรไปแล้ว ช่วยเหลือคนอื่น หรือลงทุนอะไรไปไปร่วมหุ้นกับใคร ก็อาจจะถูกหักหลังทำให้เจ็บใจได้ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังไว้บ้าง อาจจะมีอาการตึงคอบ่าไหล่หลังในช่วงนี้ อาจจะเจ็บเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบ อาจจะเกิดจากการยกของหนักหรืออยู่ท่าเดิมๆ นั่งนานๆ ควรจะมีการผ่อนคลาย มีการยืดเหยียด แล้วก็ให้ระมัดระวังในภายภาคหน้า อาจจะมีอาการของ การติดขัดของอัตราการเต้นของหัวใจ หรืออาจจะหัวใจทำงานหนักเกินไป หรือปอดหลอดลมอักเสบ เกิดเหตุได้จากสถานการณ์สภาวะรอบตัวรอบข้าง เพราะฉะนั้นจะต้อง พยายามรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้อาจจะยังไม่พบเจอใคร ค่อนข้างจะมีความสุขกับตัวเอง หรือมีความสุขกับครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต หรืออาจจะอยากจะวางแผนให้อนาคตที่ดีมากกว่านี้ หรือเจอปัญหาที่น้อยลง ก็ช่วงนี้โสดๆไปก่อน ยังไม่ต้องคิดมาก ในส่วนของคนที่ไม่โสด ให้ระมัดระวังให้ดี อาจจะดูว่ารักกันดี เข้าใจกันดี แต่ในใจบางทีอาจจะแอบไปชอบใครอยู่ หรืออาจจะมีใครมาคอนแทคหรือติดต่อกันหรือจีบอยู่ก็เลยอาจจะ ไปเป็นมือที่สามใครหรือใครมาเป็นมือที่สามได้ จะต้องระมัดระวังให้ดี ชอบได้แต่ก็เก็บไว้ในใจอย่าแสดงออกหรือไปเผยตัวหรือไปคบหาใครซ้อนกันไม่ดี ควรจะมีศีลธรรมประจำใจจะได้รักกันนานๆ